บทที่หนึ่งร้อยหก บทที่หนึ่งร้อยหกล้อมและปราบปราม ใช้เวลาไม่นานสำหรับเรือรบทางทะเลสิบลำเพื่อล้อมเกาะลูกบอลโดยตรงพื้นที่ของเกาะไม่ใหญ่นักจึงไม่ต้องกลัวว่ากองทหารจะกระจัดกระจาย ฉันไม่นึกเลยจริงๆว่าคุณจะมีพลังการต่อสู้มากขนาดนี้แม้แต่พลเรือเอกเซนโกคุก็ออกจากมารีนฟอร์ดแล้วเหรอ ดูนี่สิวันนี้เธอตั้งใจจะเก็บฉันไว้ตลอดไป จิออโต้นั่งบนเนินเขาเล็กๆไม่ไกลจากฝั่งมองดูร่างที่ชัดเจนที่สุดบนเรือรบที่อยู่ข้างหน้าและพูดพร้อมกับหัวเราะคิกคัก ในเวลานี้มีนายพลนาวิกโยธินที่รู้จักกันดีหกนายในสาขาการมองเห็นของเขาและทั้งหมดนี้เป็นพลังต่อสู้ระดับไฮเอ็นที่แท้จริงของกองบัญชาการนาวิกโยธินแม้แต่จิออโต้ก็ยังตกตะลึงกับความเชี่ยวชาญแบบนี้ เขารู้ว่ามารีนกำลังจะล้อมตัวเองแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าคู่ต่อสู้จะใช้พลังต่อสู้ระดับนี้ในคราวเดียวสำหรับมารีนซึ่งตอนนี้กำลังดิ้นรนเพื่อแก้ไขสวรรค์และทะเลหกหกเจ็ดสี่แห่งพลังการต่อสู้จำนวนมากผูกพันที่จะทำให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ในสถานที่อื่นบางแห่ง แต่พวกเขายังคงทำเช่นนี้กล่าวอีกนัยหนึ่งความสำคัญของพวกเขานั้นสูงกว่าความสำคัญที่พวกเขาผูกไว้กับสวรรค์และทะเลทั้งสี่เพียงเล็กน้อยในช่วงเวลานี้ แน่นอนว่าเป็นเพราะเซเลเชียลดราก้อนหรือเปล่า ยุคน้ำแข็ง ในขณะนี้คูซานไม่รีรอที่จะถ่ายภาพและทำให้ทะเลรอบๆเกาะบอลกลายเป็นน้ำแข็งนาวิกโยธินของพวกเขาได้ส่งทหารไปมากกว่า ห้าพัน คนในครั้งนี้และพวกเขาต้องการสนามรบเพียงพอที่จะสนับสนุนการแสดงของพวกเขา ทันทีหลังจากนั้นเซนโกคุซึ่งยืนอยู่ตรงกลางเรือประจันบานกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยสู้ด้วยมือของท่านวองโกเล่ที่หนึ่ง แม้แต่ดักลาสบุลเลตก็ไม่สามารถต้านทานแรงดังกล่าวได้ชายชรายอมรับว่าคุณเป็นคนดีแต่ครั้งนี้คุณไม่มีทางหนีรอดอย่างแน่นอน ที่จริงแล้วมันไม่ง่ายเลยที่จะหลบหนีในสถานการณ์นี้เพราะผู้ชายคิซารุก็อยู่ท่ามกลางพวกเขา แม้ว่าแขนของเขาจะถูกหักด้วยตัวเองแต่ความแข็งแกร่งของห่วงคิซารุอยู่ในผลสปาร์คลิ่งมากกว่าทักษะทางกายภาพความแข็งแกร่งของเขาไม่ประทับใจเลยไม่มีปัญหาในการพยายามป้องกันไม่ให้เขาลอยขึ้นไปในอากาศ เป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนนี้มาถึงเร็วมากแต่เขาไม่ได้หยุดยี่เซี่ยวและโรบินจากการจากไปเพราะเป้าหมายของมารีนในครั้งนี้คือตัวเขาเองเท่านั้น ไม่ต้องไปทำกิ่งฟุ่มเฟือยเพื่อคนอื่นเผื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแน่นอนว่าเหตุผลที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือรอยยิ้มนั้นแข็งแกร่ง ฉันไม่ชอบที่จะได้ยินสิ่งนี้อีกต่อไปรู้สึกเหมือนคุณกำลังพูดว่าความแข็งแกร่งของฉันไม่ได้ดีไปกว่าของบุลเลตฉันยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งมากแต่ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งแล้ว จิออโต้ยืนขึ้นช้าๆและฮากิของผู้พิชิตก็เคลื่อนไปข้างหน้าทันทีและกวาดไปรอบๆทันทีมันแข็งแกร่งกว่าเขา เมื่อเข้าสู่โหมดออร่ามรณะออร่าของทั้งร่างก็เริ่มปีนป่ายและฮากิผู้พิชิตที่กวาดล้างก็มีบทบาทบางอย่างเช่นกันแต่ภายใต้ออร่านี้จำนวนนาวิกโยธินที่หมดสติไปนั้นมีไม่มากนัก ท้ายที่สุดคราวนี้มารีนก็ถูกส่งไปโดยกลุ่มหัวกะทิและฮากิผู้พิชิตผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขานั้นแย่กว่าเล็กน้อยจริงๆถ้าเขาสามารถเลื่อนระดับเป็นระดับกลางได้สถานการณ์จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มาเฟียสำนึกผิดการดำรงอยู่ของคุณน่าขยะแขยงพอๆกับโจรสลัดพวกนั้น ซาคาซึกิกระโดดลงจากเรือรบโดยตรงและยืนอยู่บนยอดน้ำแข็งสายตาจับจ้องไปที่จิออโต้ซึ่งระเบิดออกไปข้างหน้าตามอำเภอใจในหินหนืดสารภาพบาปของเจ้าดักฮาว หินหนืดออกมาจากแขนขวาของเขาและเขาก็โจมตีจิออโต้ทันทีด้วยหมัดนี่คือการโจมตีแบบผู้เชี่ยวชาญของเขาซึ่งไม่เพียงแต่รวดเร็วแต่ยังทรงพลังอีกด้วยในงานต้นฉบับอาคาอินุในสมัยของพลเรือเอกใช้เคล็ดลับนี้เพื่อตีหนวดขาวผู้เฒ่า ผลของการโจมตีปกตินี้คืออะไร หากความแข็งแกร่งของคุณมีแค่นั้นฉันไม่แนะนำให้คุณก้าวเข้าสู่โลกใหม่ในชีวิตของคุณเพราะโลกใหม่ในปัจจุบันจะทำให้คุณสูญเสียชีวิตสุนัขของคุณ ตามที่จิออโต้กล่าวมือซ้ายของเขากำแน่นและวางตรงหน้าเขาและป้ายชีวิตแรกที่หลังมือของเขาชี้ไปที่ด้านหน้า ดาร์คฮาวเพิ่งมาข้างหน้าเขาและกลายเป็นหินด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทันทีหลังจากนั้นจิออโต้ชกต่อยและดาร์คฮาวที่กลายเป็นหินก็แตกเป็นเสี่ยงๆและเศษหินก็ตกลงมาบนพื้นและทำให้เกิดเสียงทื่อ ผู้เล่นทุกคนโจมตี อย่าปล่อยให้เขามีเวลาเหลือเฟือ วองโกเล่ฉันไม่ใช่ศัตรูธรรมดาดังนั้นปุ่มคีย์จึงสามารถฆ่าได้โดยตรงตลอดเวลา เซนโกคุตะโกนและทหารนาวิกโยธินและนายพลบนเรือรบทั้งสิบลำก็พุ่งออกไปพร้อมกันและตรงไปที่จิออโต้บนเกาะลูกบอล แม้ว่ารัฐบาลโลกจะร้องขอให้จับกุมวองโกเล่เอสไอแล้วประหารชีวิตในที่สาธารณะอย่างไรก็ตามเซนโกคุรู้ดีถึงความแข็งแกร่งและการกดขี่ของคู่ต่อสู้ ถ้าเขาต่อสู้กับความคิดที่ว่าเขาไม่สามารถถูกฆ่าได้ มารีนจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่และอาจทำให้คู่ต่อสู้มีโอกาสในตอนท้าย ดังนั้นเขาจึงออกคำสั่งโดยตรงว่าเขาสามารถถูกฆ่าได้ เกรงว่าจิออตโต้ก็เหมือนกับนายพลคนอื่นๆที่ฆ่าได้เจ็ดในเจ็ดและสุดท้ายก็จากไป จากนั้นใบหน้าของมารีนก็จะถูกโยนลงถังขยะโดยตรง ตามคำสั่งของพลเรือเอกเซนโกคุกระรอกบินเป็นคนแรกที่รีบไปโกนผมที่จิออโต้ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอย่างสิ้นหวัง เขายังมีใจที่จะแข่งขันเพื่อตำแหน่งพลเรือเอกหรือไม่ แม้ว่าความแข็งแกร่งของคุณจะไม่แข็งแกร่ง แต่เนื่องจากมันถูกส่งไปที่ประตู แล้วฉันจะหัวเราะเยาะมัน จิออโต้ไม่ได้หลบเลี่ยงการโจมตีของวิสเปอร์เมาส์เขาขยับเล็กน้อยและปิดกั้นกระรอกบินโดยตรงจากการติดดาบของอามาเมนฮากิด้วยท่าทางแปลกๆ การพัฒนาจุดศูนย์เปลี่ยนเป็นมือเปล่า กลอุบายที่วองโกเล่เอ็กซ์สร้างขึ้นเมื่อเขาต่อสู้กับแฟนทอมในนั้นมีประโยชน์มาก บูม หลังจากที่ดูดซับฮากีของคู่ต่อสู้ที่พันรอบดาบอยู่ครู่หนึ่ง ไฟมรณะบนหน้าผากของจิออโต้ก็ลุกเป็นไฟรุนแรงขึ้นและทันทีหลังจากที่เขาชกไปที่ร่างกายของเมาส์พูดโดยตรงทำให้รองพลเรือโทขึ้นไปในอากาศออกไป ก้อนน้ำแข็งปากไก่ฟ้า ใน สองจุดสี่ เขาให้ความสนใจกับอาโอคิจิของจิออโต้ครั้งแรกที่เขาเห็นหนูถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศ เขารวบรวมเครื่องปรับอากาศที่แขนขวาและปล่อยนกน้ำแข็งเพื่อตรงไปยังจิออโต้เมื่อโจมตีในเวลานี้สิ่งแรกจะเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดและประการที่สองคือการป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายโจมตีต่อรองแม่ทัพเรือ เลเซอร์ ในเวลาเดียวกันคิซารุในอากาศก็ไม่รีรอที่จะยิงและลำแสงเลเซอร์ก็พุ่งเข้าหาจิออโต้ทันที หลังจากการโจมตีอันทรงพลังทั้งสองนี้สีหน้าของจิออโต้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยความฉลาดหลักแหลมของเขาไม่ใช่เรื่องตลกอันตรายที่ชายสองคนนี้มาถึงตัวเขาได้รับรู้แล้ว ชั่วครู่หนึ่งเขายกมือขึ้นต่อหน้าเขาเหมือนกับตอนที่เขาจัดการกับดาร์คฮาวไฟที่ตายแล้วก็ลามอีกครั้งและนกน้ำแข็งที่บินได้และลำแสงก็กลายเป็นก้อนหินในชั่วพริบตา บทที่หนึ่งร้อยเจ็ด บทที่หนึ่งร้อยเจ็ดการรับตัวแปร ต้องบอกว่าเมื่อต้องรับมือกับผู้เล่นที่มีความสามารถโลจ้าความกลมกลืนของคุณลักษณะท้องฟ้าขนาดใหญ่นั้นใช้งานง่ายมากการโจมตีด้วยพลังงานให้กับปิโตรเคมีซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามอารมณ์เสียโดยตรง แต่วิธีการแบบนี้ก็ใช้ไฟแห่งความตายจำนวนหนึ่งเช่นกันถ้าคุณไม่ต้องการมันอย่าพยายามใช้มันท้ายที่สุดเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้สองคนแต่ความแข็งแกร่งของสเปคของบัสเตอร์คอล เป็นเวลานานแล้วที่เจ้าจะใช้เล่ห์เหลี่ยมนี้วองโกเล่ ในขณะนั้นโมมูซากิก็ปรากฏตัวขึ้นหลังจิออโต้ด้วยการโกนหนวดเธอเฝ้ารอจิออโต้เพื่อใช้กลอุบายของการกลายเป็นหินเพราะในเวลานี้อีกฝ่ายจะแสดงข้อบกพร่องที่เห็นได้ชัดมาก จินคุนลูโอในมือของเขาถูกดึงออกจากฝักในทันทีและใบมีดก็พุ่งเข้าหาท้องของจิออโต้ในสภาพนี้เป็นไปไม่ได้ที่คนธรรมดาจะตอบสนองอย่างเหมาะสม แม้ว่าเธอจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเธอก็ไม่สามารถตามทันการเหวี่ยงมีดของเธอได้ แต่จิออโต้ไม่เคยเป็นคนธรรมดา ความฉลาดหลักแหลมของเขาทำให้เขาสามารถโต้ตอบได้อย่างเหมาะสมที่สุดในทุกสถานการณ์ เมื่อโมมูซากิจับข้อบกพร่องของเขาศูนย์เจ็ดเขาก็รู้สึกถึงอันตรายเช่นกัน ร่างกายได้เริ่มตอบสนองโดยไม่ทันคิด เมื่อพับมือไว้ข้างหน้าข้อมือข้างหนึ่งหันเล็กน้อยพ่นไฟร้ายแรงไปทางด้านข้างด้วยความช่วยเหลือของพลังขับเคลื่อนของไฟมรณะ ร่างกายของเขาหมุนไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันอีกมือหนึ่งห่ออามาเมนฮากิไว้โดยเล็งไปที่มีดยาวที่ฟันเข้าหาเขาและชกหมัดออกไปทันที กระดูกหักติดอาวุธตาย บูม ทันทีที่ฟันและหมัดปะทะกันก็มีเสียงดังขึ้นและเนินเขาด้านล่างก็พังทลายลงทันที หลังจากการโจมตีครั้งนี้จิออโต้ก็ไม่อยู่ต่อไปที่ที่เขาอยู่มือของเขาเข้าไปและปล่อยไฟที่ร้ายแรงออกมา และเขาก็ถอยห่างออกไปหลายสิบเมตรทันที และทำตัวห่างเหินจากนาวิกโยธินโดยรอบ แม้จะอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งนี้การถูกล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่อาจมาสายได้และถ้ามีคนโจมตีพร้อมกันมากเกินไป แม้ว่าคุณอยากจะตอบโต้ก็จะเป็นเรื่องยากมาก ทหารนาวิกโยธินเหล่านั้นไม่ใช่ทหารเบ็ดเตล็ดในความหมายที่บริสุทธิ์ในฐานะนาวิกโยธินชั้นยอดพวกเขายังคงมีความสามารถในการต่อสู้บางอย่าง หากพวกเขาต่อสู้ตามปกติในยามสงบพวกเขาจะไม่มีผลใดๆ แต่ในกรณีของการต่อสู้ระยะประชิดนั้นไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากเซนโกคุแล้วนายพลนาวิกโยธินคนอื่นๆต่างก็จ้องมองมาที่เขาแสดงข้อบกพร่องเล็กน้อยพวกเขาจะถูกอีกฝ่ายจับทันทีเหมือนกับการยิงกระทันหันของโมมูซากิในตอนนี้ คุณต้องทำความสะอาดทหารเบ็ดเตล็ดก่อน เมื่อต่อสู้กับพวกเหล่านี้ฉันไม่มีเวลาดูแลทหารนาวิกโยธินที่อยู่รายรอบ เมื่อถึงจุดนี้แขนขวาของจิออโต้ถูกเปลี่ยนเปลวไฟโดยตรงจากนั้นหมัดไฟก็ระเบิดออกเสียงกระซิบจากภูเขาและสึนามิก็มาจากฝูงทหารนาวิกโยธิน หากพวกเขาถูกโจมตีด้วยระเบิดนี้สิ่งที่ทหารเหล่านี้กล่าวว่าจะต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนัก ยุคน้ำแข็ง ในสถานการณ์เช่นนี้อาโอคิจิไม่ลังเลเลยที่จะเลือกเพิ่มความสามารถของเขาอากาศเย็นออกจากร่างกายทั้งหมดของเขาและเขาก็พุ่งเข้าใส่หมัดไฟขนาดใหญ่โดยตรงน้ำแข็งและเปลวไฟชนกันและไม่มีทางที่ทั้งสองจะเข้ากันได้อย่างเท่าเทียมกันล้นหลาม ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์อาคาอินุคิซารุและโมมูซางิปรากฏตัวในทิศทางที่ต่างกันและแต่ละคนก็โจมตีอย่างรุนแรงและตรงไปที่จิออโต้ เลเซอร์ กูเหลียนดูเดา ความเร็วของแสงของผลไม้เป็นประกาย รูปร่างของหัวสุนัขและลาวาที่ยาวออกไป และการฟันที่แหลมคมอย่างยิ่งการโจมตีทั้งสามนี้กล่าวได้ว่าสกัดกั้นเส้นทางหลบเลี่ยงทั้งหมดของจิออโต้ได้โดยตรงบวกกับการครอบคลุมการโจมตีของสามคนนั้นสูงมาก กวงตัดความเป็นไปได้โดยตรงของการทำให้เป็นองค์ประกอบเชิงรุกของจิออโต้เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ ในช่วงเวลาวิกฤตรังสีของแสงแวบเข้ามาในดวงตาของจิออโต้และเขาก็เลิกใช้เครื่องปรับอากาศกับคิงเว่ยทันทีและใช้ความคิดริเริ่มที่จะพุ่งเข้าหาพลังงานดาบของเต่าเมี่ยนจานจุดประสงค์ของเขาในตอนนี้ชัดเจนมากเฉพาะการทุบปราณดาบนี้ก่อนเท่านั้นเขาจะสามารถใช้ความแตกต่างของเวลาที่เกิดขึ้นจากการพุ่งไปที่ปราณดาบเพื่อจัดการกับการโจมตีอื่นๆอีกหลายอย่าง การพัฒนาของเรื่องนี้เป็นไปตามที่จิออโต้คาดไว้อย่างแรกออร่าของดาบถูกเขย่าด้วยหมัดแห่งพลังงานแห่งความตายและอาวุธฮาคิจากนั้นจึงหันหลังกลับด้วยความช่วยเหลือของไอพ่นพลังงานแห่งความตายและเปลวไฟก็พุ่งออกมาจากมือทั้งสองข้างที่นี่และในชั่วพริบตามันก็หันหน้าเข้าหาใบหน้าลาวาที่เข้ามาและคานที่พลาดไปกลายเป็นหิน ด้วยการตอบสนองที่รวดเร็วและการตอบสนองที่ดีคนไม่กี่คนที่เพิ่งเริ่มการโจมตีก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว แต่สุดท้ายก็แย่กว่าเล็กน้อย ความแตกต่างไม่ใช่ปฏิกิริยาการรับรู้หรือความแข็งแกร่งของจิออโต้ ความแตกต่างคือจำนวนคน ทรงพลังแค่ไหนจิออโต้ก็แค่คนเดียวเท่านั้น เมื่อเขาบล็อกคนสองสามคนจากการจู่โจมร่างหนึ่งรออยู่ในตำแหน่งนั้นเป็นเวลานาน ยูโมเหวี่ยงมีดยาวแล้วฟันออกโดยไม่ลังเลสีหน้าของเขาสงบลงจนถึง ultimate แต่คราวนี้เขายังคว้าโอกาสนี้ไว้และดาบก็เหวี่ยงตรงไปที่คอของจิออโต้ ในปฏิกิริยาโต้ตอบทันทีนั้นจิออโต้ไฟอันไร้แรงของเขาอีกครั้งเพื่อดันไปข้างหน้าพยายามหลีกเลี่ยงคอของเขาจากการฟันของกระรอกบินแต่มีเพียงคอของเขาเท่านั้นที่หลีกเลี่ยงได้ อะไร แสงของมีดผ่านไปและเลือดก็ปรากฏขึ้นในขณะนี้บาดแผลที่มองเห็นได้ถูกตัดที่แขนขวาของจอโต้และเลือดก็หยดลงมาที่แขนที่พื้น มันประมาทไปหน่อย ในตอนนี้การแสดงออกของเขาดูสง่างามกว่าเมื่อก่อนมากเขาไม่ได้คาดหวังว่าพลเรือโทเหล่านี้จะยังคงให้ความร่วมมือด้วยความเข้าใจโดยปริยายแต่น่าเสียดายที่พวกคุณเป็นโอกาสที่ดีที่จะทิ้งฉันไว้นี่เป็นเพียงอาการบาดเจ็บเล็กน้อยถ้าพลาดโอกาสที่จะฆ่าฉันคุณจะไม่มีมันอีก ขณะพูดมือซ้ายของเขากลายเป็นเปลวเพลิงเผาบาดแผลบนแขนขวาหกร้อยแปดสิบโดยตรงเพื่อหยุดเลือดไหลความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยและในขณะเดียวกันเขาก็พ่นลมหายใจเย็นเยียบ มันเป็นแค่คนบาปถ้าไม่ใช่เพราะรัฐบาลโลกต้องการประหารชีวิตคุณในที่สาธารณะคุณเพิ่งเสียชีวิตไปหลายครั้งแล้วและตอนนี้คุณยังกล้าที่จะพูดจาหยาบคายหรือไม่ ซาคาซึกิเดินไปหาจิออโต้ทีละก้าวและลาวาก็หยดลงกับพื้นด้วยใบหน้าที่แข็งทื่อของเขาเขาดูค่อนข้างฮาคิ บูม ในขณะนั้นจู่ๆเปลวไฟก็พุ่งเข้าใส่ซาคาซึกิทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ทำให้อาคาอินุได้รับความเสียหายใดๆในช่วงเวลาวิกฤตเขาสร้างธาตุโดยตรงเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายดังนั้นเขาจึงไอเล็กน้อย ในเวลาต่อมาชายผู้มีดวงตาสีแดงก่ำและรอยแผลเป็นบนใบหน้าสวมชุดเครื่องแบบวาเรียนค่อยๆปรากฏตัวขึ้นในสายตาของทุกคนตามด้วยสมาชิกวาเรียนสามคนซึ่งได้รับรางวัลตามมา เบลฟีกอลูซิเลียและฟราน และยิ่งไปกว่านั้นน้องชายเกือบร้อยคนที่สวมชุดวาเรียนด้วย จริงสิใครกันที่กล้าพูดไร้สาระต่อหน้าผู้นำของเรา มีการเยาะเย้ยบนใบหน้าของ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส และเจตนาฆ่าก็ฉายแววในดวงตาของเขาไม่มีใครบอกคุณเหรอ ยั่วยุตระกูลวองโกเล่อย่างไร้เหตุผลแต่มีโทษประหารชีวิต บทที่หนึ่งร้อยแปด บทที่หนึ่งร้อยแปดแลนเซอร์ฟ้า เมื่อเห็นการปรากฏตัวของแซนซัสและคนอื่นๆใบหน้าของเซนโกคุก็ดูน่าเกลียดทันทีเขาไม่รู้ว่าจู่ๆคนเหล่านี้ก็ปรากฏตัวขึ้นบนเกาะออฟอย่างไร การปรากฏตัวของคนกลุ่มนี้แสดงให้เห็นว่าชาวราศีตุลแห่งชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ได้รับผลกระทบในระดับหนึ่ง ตระกูลวองโกเล่หน่วยลอบสังหารพิเศษอิสระวาเรียน ชื่อนี้เกือบจะเท่ากับของจักรพรรดิในโลกมืดในแง่หนึ่งชื่อเสียงของวาเรียนจะตามทันผู้ปกครองของตระกูลวองโกเล่ สำหรับผู้นำ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส มารีนยังได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเขามาก่อนแต่พบว่าไม่มีทางรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการต่อสู้ของเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส แทบไม่ได้ขยับมือเลยหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งเขาได้ฟังทุกคนที่ได้เห็นเขาดำเนินการด้วยตนเอง ดังนั้นความแข็งแกร่งของ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส จึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นปริศนาแต่เนื่องจากเขาสามารถเป็นผู้บัญชาการของวาเรียนความแข็งแกร่งของเขาจะไม่มีวันอ่อนแอเกินไป สิ่งที่เซนโกคุกังวลยิ่งกว่าคือตอนนี้หน่วยสังหารพิเศษอิสระของวองโกเล่ได้ปรากฏตัวขึ้นบนเกาะออฟซึ่งหมายความว่าครอบครัววองโกเล่ได้ตอบโต้แล้ว ในกรณีนี้ผู้พิทักษ์จะปรากฏที่นี่ด้วยหรือไม่ ทอรี่ยูยูผู้พิทักษ์สายฝนและเนเกอร์ผู้พิทักษ์แสงแดดไม่ว่าชายใดในสองคนนี้จะปรากฏตัวโอกาสในการชนะของมารีนจะลดลงอย่างมาก พลเรือเอกเซนโกคุข่าวจากรัฐบาลโลกกล่าวว่าผู้พิทักษ์วองโกเล่สามารถมั่นใจได้ว่าพวกเขายังอยู่ในนิวเวิลด์และรัฐบาลโลกได้ส่งพลังการต่อสู้ที่เกี่ยวข้องไปด้วยใช้เวลาไม่นานก็ถึงเกาะยูอังกิอูวองโกเล่ไอเพื่ออำนวยความสะดวกในการประหารชีวิต เซนโกคุยังคิดว่ามันค่อนข้างดีตอนที่ฉันได้ยินภาคที่แล้ว แต่เมื่อเขาได้ยินส่วนสุดท้ายเขาอยากจะเรียกห้าผู้อาวุโสโดยตรงเพื่อสาปแช่ง เมื่อไหร่จะยังคิดถึงการประหารชีวิตในที่สาธารณะ จับวองโกเล่ไอง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างไรก็ตามรัฐบาลโลกได้ส่งกองกำลังรบไปยังไฮฮูซึ่งเซนโกคุไม่คาดฝันแต่ถ้าคุณคิดให้ดีก็ควรเป็นมือของเซเลเชียลดราก้อนท้ายที่สุดแล้วเซเลเชียลดราก้อนเกลียดวองโกเล่ไอ เกาะบอลในสนามรบ X A N X U S และอาไคนูเผชิญหน้ากันและทั้งคู่ก็มีออร่าที่กดขี่ข่มเหงอย่างผิดปกติทหารนาวิกโยธินธรรมดาไม่กล้าเข้าใกล้เลยเหตุผลหลักคืออาคาอินุแตกต่างจากพลเรือโทท่านอื่นความพินาศการต่อสู้ของเขานั้นยิ่งใหญ่เกินไปและลาวาที่ไหลรินมันง่ายเกินไปที่จะทำร้ายกองกำลังที่เป็นมิตรโดยไม่ได้ตั้งใจ หากพวกเขารุมล้อมจะมีคนที่ตกอยู่ในมือของรองพลเรือตรีมากกว่าพวกเขาจะได้รับการแก้ไขโดยอีกฝ่าย วองโกเล่สามารถกำหนดอาชญากรรมร้ายแรงได้หรือไม่ คุณแค่เหยียบย่ำความยุติธรรมฉันต้องไม่ยอมให้คนร้ายอย่างเธอรอดตายคนบาปของวองโกเล่การปะทุครั้งใหญ่ อาคาอินุไม่ใช่คนนั่งคุยกับคนอื่นได้ช้าเขาไม่รีรอที่จะระบายแมกมาไปทางซันซาการโจมตีที่น่ากลัวแม้แต่นาวิกโยธินโดยรอบกอดไม่ได้ที่จะมองไปทั่วเมื่อเห็น ฉันต้องบอกว่าความสามารถของอาคาอินุนั้นอยู่ในระดับภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างแท้จริงและการทำลายล้างของแมกมาก็ค่อนข้างทรงพลังเช่นกัน ในเวลานี้ X A N X U S ยิ้มและหยิบกล่องเล็กๆออกมาแล้วแหวนที่ได้รับบาดเจ็บก็จุดไฟแห่งความตายซึ่งสอดเข้าไปในร่องของกล่องโดยตรง หลังจากนั้นเขาชี้กล่องไปทางด้านหน้าและเยาะเย้ยเฮ้ให้พวกเขาดูว่าวองโกเล่คืออะไรเบสตา สิงโตขาวตัวหนึ่งที่กำลังลุกไหม้เยพร้อมเปลวไฟขนาดใหญ่ในกล่องปรากฏขึ้นตรงหน้า X A N X X U S แต่มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบนี้นานนักเพราะในเวลานี้แซนซัสมีความโกรธเคืองมากมาย สุนัขสีแดงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามใส่ร้ายตระกูลวองโกเล่ซึ่งเขาทนไม่ได้อยู่แล้ว ทันใดนั้นเส้นสีดำปรากฏขึ้นบนร่างของเบสตาซึ่งกลายเป็นสิงโตขาวทันที คำราม ด้วยเสียงคำรามพลังทั้งสองของดาคองและแลนก็หวือหวาพร้อมกันหินหนืดที่เดิมก้าวร้าวกลายเป็นหินในชั่วพริบตาจากนั้นก็สลายตัวและสลายไป นี้ ฉันทำลายลาวาของพลเรือเอ็กซาคาซึกิด้วยเสียงคำรามจริงๆเหรอ นั่นมันสัตว์ประหลาดชนิดใด เฮ้คนคนนั้นมีรอยแผลเป็นเยอะมาก ทหารนาวิกโยธินที่อยู่รายรอบก็ตกตะลึงเช่นกันพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าการโจมตีของรองพลเรือเอกของพวกเขาราวกับภัยธรรมชาติจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย และการเปลี่ยนแปลงของใบหน้า X A N X U S ก็เป็นการรักษาที่หายขาดเช่นกัน เพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้หมายความว่าความโกรธของแซนซัสมาถึงจุดสูงสุดแล้วในเวลานี้บาดแผลเก่าที่วองโกเล่ไอเอ็กทิ้งไว้ให้เขาปรากฏบนใบหน้าของเขาเท่านั้น ความสามารถประหลาดและสัตว์ประหลาด ไอสารเลวนั่นสิงโตหรือเสือคิซารุเห็นความเปลี่ยนแปลงบนท้องฟ้าจึงอดไม่ได้ที่จะพูด บางทีอาจเป็นเพราะสูญเสียแขนตัวละครของเขาจึงสงบลงมาก เฮเบสตาไม่ใช่สิงโตหรือเสือแต่คุณไม่จำเป็นต้องรู้สิ่งเหล่านี้สิ่งเดียวที่คุณต้องเข้าใจคือเบสตาและฉันมีความสามารถในการทำลายพวกคุณ คำว่าลูกผสมในปากของคิซารุสัมผัสได้ถึงความโกรธของซันซัสและเจตนาฆ่าในดวงตาของคิซารุก็รุนแรงขึ้นในขณะนั้น ใช่แล้วเบสตาอาวุธกล่องของเขาไม่ใช่สิงโตหรือเสือ ฉันไม่สนใจหรอกว่ามันเป็นลูกครึ่งแบบไหนสิ่งเดียวที่ฉันต้องทำตอนนี้คือเผาพวกวองโกเล่ที่โง่เขลาทั้งหมดให้เป็นเถ้าถ่าน อาคาอินุไม่ใช่มังสวิรัติเช่นกันแม้ว่าหัวใจของเขาจะผันผวนเล็กน้อยเนื่องจากรูปลักษณ์ของเบสตาแต่เขาสามารถปรับมันได้อย่างรวดเร็วเขาเข้าใจดีว่านี่คือสนามรบและเผชิญหน้ากับศัตรูทางเลือกเดียวคือคุณ เนื่องจากการโจมตีที่กระจัดกระจายเช่น Great Eruption ไม่สามารถจัดการกับ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส ได้ดังนั้นให้รวมพลังให้เข้มข้นยิ่งขึ้น กูเหลียนดูเดา เขาพยายามอย่างเต็มที่และแม้กระทั่งใช้ฮาคิติดอาวุธในเวลานี้เขาไม่เชื่อฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเสือหรือลูกครึ่งสิงโตและเขาสามารถป้องกันการโจมตีทั้งหมดของเขาได้จริงๆแต่คราวนี้ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส ไม่ได้ตั้งใจจะให้เบสต้าเป็นคนยิง ลั่นไก บูม ไฟแห่งความโกรธปะทุขึ้นในทัศนคติที่รัดกุมมากในขณะนี้มันเป็นช่วงเวลาที่หายใจ ปราชัยหุบเขาบทที่หนึ่งร้อยเก้า บทที่หนึ่งร้อยเก้าจินตนาการที่แท้จริง พลังแห่งไฟของ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส นั้นน่ากลัวอย่างยิ่งวองโกเล่ไอไอของปีนั้นสามารถปราบปรามพวกมาเฟียทั้งหมดด้วยไฟแห่งความโกรธและความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ และ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส ไม่เพียงแต่ใช้ไฟแห่งความโกรธแบบเดียวกับวองโกเล่ไอไอเท่านั้นแต่ยังใช้ปืนพกของวองโกเล่ วี ไอ ไอ เพื่อรวมเข้ากับไฟที่โกรธแค้นอันทรงพลังอีกด้วย ในแง่ของพลังทำลายล้างเพียงอย่างเดียวในตระกูลวองโกเล่ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส เป็นก้าวแรกของการดำรงอยู่อย่างแน่นอน อาคาอินุผู้แข็งแกร่งยังไม่ถึงจุดสุดยอดจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดก็ตาม เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้โมมูซากิก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆอาคาอินุและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าไม่เป็นไรใช่ไหมซากาซูกิ มีบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่มันเป็นแค่ไอ้เลวทรามอาคาอินุมีรอยแผลเป็นที่แขนขวาอย่างเห็นได้ชัดท้ายที่สุดการโจมตีของเขาในตอนนี้คือการยืดแขนที่ล้างออกไป โดยไม่คาดคิดเปลวไฟที่ยิงจากปืนของฝ่ายตรงข้ามจะยังเข้าไปพัวพันกับฮาคิที่ติดอาวุธอยู่ ผู้ชายคนนี้ไม่ง่ายที่จะรับมือเราต้องร่วมมือกันโมมูซากิจ้องที่ เอ็กซ์ เอ เอ็น เอ็กซ์ ยู เอส อย่างใกล้ชิดและใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึม หากเป็นเรื่องปกติอาคาอินุจะปฏิเสธอย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้เขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์หกร้อยแปดสิบต้องแก้ไขผู้บังคับบัญชาของวาเรียนนี้ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่สามารถปลดปล่อยได้คุณรู้ไหมว่าวาเรียนมีสมาชิกคนอื่นๆและวองโกเล่ไอคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นไม่ง่ายเลยที่จะรับมือ สองคนนั้นจะไปด้วยกันไหม ไม่เป็นไรมันจะไม่น่าเบื่อเหมือนตอนนี้แต่ฉันต้องบอกก่อนแม้ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันฉันอยากฆ่าคุณเป็นเรื่องง่าย แม้แต่ในการเผชิญหน้าของอาคาอินุและโมมูซางิท่าทางของแซนซัสก็ไม่เปลี่ยนไปเลยในสายตาของเขาไม่มีความแตกต่างระหว่างการติดต่อกับคนคนหนึ่งกับคนสองคน เพราะเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างแน่นอน ลำบากจริงๆนะลุงผมเส้นเดียวทำไมต้องกวนประสาทฉันด้วย ไปหาเจ้านายหรือมีปัญหากับ บี ศูนย์ เอส เอส ในอีกด้านหนึ่งฟรานยังคงหลบเลี่ยงการบันทึกของกระรอกบินได้และใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังบางครั้งเมื่อเขาเจอฟันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เขาก็จะเปิดตุ๊กตาระฆังขึ้นมาป้องกันถ้าไม่ใช่ตอนนี้เบลกำลังแก้ตัวหน่วยนาวิกโยธินและคาดว่าเขาจะให้โดยตรงมิดขว้างไม่กี่ที่จะเล่นด้วย คุณไม่ใช่ตัวละครธรรมดา แฟรนหัวกบมอบเงินจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ล้านใบให้กับเบลลี่การฆ่าคุณที่นี่เป็นการทำลายครอบครัววองโกเล่ด้วย ทอกิ้งเมาส์ยังคงเหวี่ยงดาบของเขาอยู่แต่ทุกครั้งที่หัวของกบสามารถกระเด็นออกไปได้เปรียบมันทำให้เขามีไฟในใจและไม่สามารถระบายออกได้ เขารู้สึกว่าฟรานไม่ได้ต่อสู้กับตัวเองเลยแต่กำลังเล่นกับตัวเอง แล้วทำไมคุณถึงจริงจังขนาดนี้คุณลุง เจ้าจะบังคับข้าเช่นนี้และข้าต้องจัดการกับเจ้าให้หนัก ในเวลานี้ฟรานหยุดหลบเขาเพียงแค่ยืนอยู่กับที่แหวนวาเรียนในมือของเขากำลังลุกไหม้เย้อย่างรุนแรงด้วยเปลวไฟสีครามและสภาพแวดล้อมโดยรอบก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในเวลานี้ นี่มันอะไรกันเนี่ย กระรอกบินที่กำลังจะพุ่งเข้าหาฟรานต่อไปก็หยุดนิ่งทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าเขาอยู่ในหนองน้ำเท้าของเขามีเถาวัลย์มากมายและเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ชั่วขณะหนึ่งความฉลาดไม่เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ความสามารถเป็นภาพหลอนหรือไม่ รู้สึกเหมือนความสามารถของโลจ้ามาร์ฟรุตเป็นอย่างไร ความสามารถของคนกลุ่มนี้ในตระกูลวองโกเล่นั้นแปลกเกินไป เห็นได้ชัดว่าวองโกเล่ไอเป็นบุคคลที่มีความสามารถของเมราเมราฟรุตแต่เขาแสดงความสามารถในการกลายเป็นหิน ตอนนี้หัวกบได้จำกัดการเคลื่อนไหวของเขาด้วยหนองน้ำและเถาวัลย์นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนี้ มารีนไม่เข้าใจเปลวไฟแห่งความตาย ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน ลักษณะเปลวไฟของคุณลักษณะหมอกคือการก่อสร้าง ซึ่งสามารถสร้างขึ้นจากความว่างเปล่า การสร้างบางสิ่งด้วยความรู้สึกเหมือนจริงเพื่อทำให้อีกฝ่ายสับสน กล่าวอีกนัยหนึ่งมันไม่ใช่ความสามารถของมาร์ฟรุตที่จำกัดการกระทำของสปีดเมาส์ในตอนนี้แต่เป็นภาพลวงตาที่แท้จริงที่สร้างโดยฟราน ในภาพลวงตาดังกล่าวฟรานเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง ความแข็งแกร่งของหนูไม่ได้อ่อนแอ แต่ไม่สามารถฆ่าฟรานได้ ถ้าอย่างนั้นท่านลุงโปรดปรนเปรอด้วย หลังจากที่คุณตายแล้วอย่าหันไปหาผีหรือมาหาเรา ท้ายที่สุดทั้งหมดนี้เป็นคำสั่งของเจ้านาย หากคุณมีเรื่องคับข้องใจใดๆก็ไปหาเขา เมื่อพูดอย่างนั้นฟรานได้เพิ่มรูปร่างของภาพลวงตา และแรงดึงของหนองน้ำก็น่าทึ่งมากขึ้นเรื่อยๆกระรอกบินใช้เวลาไม่นานในการจมร่างส่วนล่างทั้งหมดลงไปในบึง บูม ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ลำแสงเลเซอร์ตกลงมาจากท้องฟ้าทะลุผ่านร่างของฟรานโดยตรงแล้วระเบิด อย่างไรก็ตามด้วยการระเบิดครั้งนี้ร่างของฟรานก็ค่อยๆหายไปและหายไปสิ่งที่หายไปด้วยกันคือสภาพแวดล้อมหนองน้ำที่เกือบจะกลืนกินกระรอกบิน รู้ไหมสิ่งแวดล้อมที่ฟรานสร้างขึ้นนั้นเป็นของจริง กล่าวคือถ้ากระรอกบินถูกกลืนเข้าไปจนหมดรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารเรือจะนำไปสู่จุดจบของชีวิต อย่าประมาทอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นเสนาธิการของหน่วยลอบสังหารพิเศษอิสระของวองโกเล่และเมื่อหัวกบตัวนี้อยู่ในสาขา จี ห้า ก่อนหน้านี้ฉันกับซาคาซึกิก็ประสบความสูญเสียแม้แต่พลเรือเอกเซนโกคุก็ยังได้รับผลกระทบจากความสามารถของคู่ต่อสู้ในขณะนั้นนอสอเสือ รังสีของแสงรวมตัวกันรอบๆยูโมและกลายเป็นร่างของคิซารุอย่าคิดว่าเรามีโอกาสที่จะชนะถ้าเราส่งกองกำลังที่เกินกว่าบัสเตอร์คอลในครั้งนี้ครอบครัววองโกเล่ไม่ง่ายเลยที่จะรับมือ ถ้าคุณใส่ใจกับมันคุณจะสูญเสียมันไปอันตรายถึงชีวิต ตัวเขาเองสูญเสียแขนเนื่องจากการต่อสู้กับวองโกเล่ไอตอนนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับผู้คนในตระกูลวองโกเล่นอกเหนือจากความเกลียดชังที่ไม่อาจลบล้างในหัวใจของเขาได้เขายังระมัดระวัง อย่าประมาทใครในตระกูลวองโกเล่ ขอบคุณฉันจะไม่ปล่อยให้เขาฉวยโอกาสอีกแล้ว ในขณะนี้ยูโมถอนหายใจพร้อมถือด้ามมีดในมือของเขาเขาได้กลิ่นลมหายใจแห่งความตายในตอนนี้ถ้าเขาไม่พยายามอย่างเต็มที่เขาจะโง่เกินไป ไปกันเถอะวองโกเล่ฉันทำได้แค่มอบให้นายเซนโกคุเท่านั้น คิซารุไม่กล้าเอาท้องของกระรอกบินมาปะทะฟราในเวลานี้ ในทางกลับกันพลเรือเอกเซนโกคุได้ก้าวเข้าสู่สนามรบนี้แล้วดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับวองโกเล่ไอ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงลำบากจริงๆคุณลุงสองคนคราวนี้ฉันต้องขอให้ยามาโตโบสผู้เฒ่าให้โบนัสเมื่อฉันกลับไปแล้วพูดอะไร ลมพัดผ่านเข้ามาและร่างของฟรานก็ปรากฏขึ้นทันทีหลังคิซารุและยูโมะหลายสิบเมตรแม้ว่าเขาจะยังไม่สัมผัสเหมือนแกงโอใครก็ตามที่รู้จักเขาสามารถบอกได้จากสายตาของเขา เขาโกรธเล็กน้อย บทที่หนึ่งร้อยสิบ บทที่หนึ่งร้อยสิบ Strong Egg Burner เซนโกคุเดินไปที่ตำแหน่งของจิออโต้ทีละขั้นและทุกย่างก้าวของเขาก็หนักมากก่อนที่เขาจะถูกส่งตัวไปแม้ว่าเขาจะคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ธรรมดาเขาก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้รู้ไหมคราวนี้พวกเขาได้ส่งกองกำลังเฉพาะของบัสเตอร์คอลแล้วหากพวกเขาเพิ่มพลเรือเอกพวกเขาจะแซงหน้าบัสเตอร์คอล ในอดีตมารีนบัสเตอร์คอลมักจะเสียเปรียบและน่ากลัวอยู่เสมอ แม้แต่คนบ้าอย่างดักลาสบุลเลตก็ตกอยู่ใต้อาหารสัตว์ของบัสเตอร์คอลและถูกคุมขังในอิมเพลดาว แต่ตอนนี้วงกลเล่ไอและวาเรียนที่อยู่ภายใต้ปีศาจของเขาไม่ถูกต้องมีรูปลักษณ์ที่เข้าคู่กับมารีนบัสเตอร์คอลอย่างสม่ำเสมอและแม้กระทั่งภายใต้สถานการณ์บางอย่างด้านที่นับได้ว่าเป็นมารีนก็ถูกระงับ สิ่งนี้จะทำให้เขายอมรับได้อย่างไร ฉันรู้ว่าคราวนี้ฉันควรเรียกผู้ชายคนนั้นว่ากากลับมาอย่างไรก็ตามเขาเป็นรองพลเรือโท ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าเซนโกคุคิดในใจแต่เขาคิดได้เพียงเรื่องแบบนี้เพราะเขารู้ดีว่าผู้ชายที่กามีหลานชายอยู่ในใจและตอนนี้เขาต้องการเรียกเขากลับไปทำงานความเป็นจริง อย่าพูดถึงตัวเองเลยแม้แต่คองชวยก็เรียกว่าหัวแข็งไม่ได้ วองโกเล่ฉันคุณจะเสียสละมากแค่ไหน จู่ๆเซนโกคุก็หยุดเดินไปข้างหน้าเขามองไปที่จิออโต้ซึ่งอยู่ไม่ไกลและตะโกนออกไปตรงๆไม่ใช่แค่ทหารนาวิกโยธินของฉันที่มาที่นี่แต่ยังเป็นสมาชิกของครอบครัววองโกเล่ของคุณด้วยใช่ไหม ด้วยการเสียสละมากมายในที่สุดคุณก็จะถูกจับในที่สุดการต่อสู้ในปัจจุบันสมเหตุสมผลหรือไม่ ความสำคัญ เราไม่ได้สนใจอะไรมากฉันมองดูแล้วมันคือคุณนาวิกโยธินที่ล้มลงดูเหมือนว่าไม่มีใครในครอบครัวของฉัน จิออโต้พูดด้วยรอยยิ้ม เขาชำเลืองดูตอนนี้กองทหารของวาเรียนได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่ไม่มีเหยื่อเหตุผลสำหรับสถานการณ์นี้คือลูเซเลียซึ่งไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ที่ด้านหน้าได้นำคิงพีคอกไปด้วยและทำหน้าที่เป็นแพทย์ในสนามรบ อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้รับการปฏิบัติจากเขาจะต้องตัดผมเคราและทำเล็บหลังจากที่กลับไปแล้วท้ายที่สุดทุกคนได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีขนดกแล้ว เจ้าบ้าไปแล้ววองโกเล่ไอ เมื่อเสียงคำรามออกมาจากปากของเขาร่างของเซนโกคุเริ่มโตขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ยืนอยู่ในสายตาของทุกคนให้ชายชรามาจบชีวิตที่บาปของคุณ ในเวลาที่ต้องการเซนโกคุดึงระยะห่างระหว่างเขากับจิออโต้โดยตรงเขายกฝ่ามือสีทองขึ้นและตบจิออโต้บนยอดเขา ในเวลาเดียวกันอาโอคิจิที่อยู่ด้านข้างก็ไม่นิ่งเช่นกันสเก็ตน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาภายใต้ลมหนาวที่พัดพริ้วขึ้นจากนั้นโอบรอบฮาคิที่ติดอาวุธด้วยลมแรงเขาฟันแขนที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้ของจิออโต้ ความร่วมมือระหว่างทั้งสองแน่นแฟ้นและแทบไม่มีข้อบกพร่องใดๆยานเจียยานซู เมื่อเห็นสิ่งนี้จอตโต้ก็ยกเสาเพลิงขึ้นมารอบๆตัวทันทีพยายามปิดกั้นห้องโถงของเซนโกคุและการฟันของอาโอคิจิ แต่ไอซ์สเก็ตในมือของอาโอคิจิกลับเร่งตัวขึ้นทันใดเมื่อมันสัมผัสกับเปลวไฟเครื่องปรับอากาศก็ส่งเสียงหวีดหวิวไปตามลานสเก็ตน้ำแข็งราวกับลมแรงพัดพาไปดับเสาไฟที่พุ่งสูงขึ้น ฝ่ามือสีทองของเซนโกคุยังซูมเข้าอย่างต่อเนื่องในขอบเขตการมองเห็นของจิออโต้จากนั้นฝ่ามือที่เป็นกลางก็ตกลงบนหน้าอกของจิออโต้และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลังฮากิก็เบิดออกมาอย่างดุเดือดซึ่งทำให้จิออโต้อยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตรโดยตรงอ ถ้าไม่ใช่จิออโต้ใช้ไฟร้ายแรงเป็นแรงขับและหยุดร่างกายของเขาในกระบวนการบินถอยหลังเขาอาจจะบินได้ไกลกว่านี้ อาแฮม ฝ่ามือโดนหน้าอกของเขาและจิออโต้อดไม่ได้ที่จะกระอักเลือดเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสูญเสียหลังจากการต่อสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบของอาวุธยุทโธปกรณ์ฮากิในตอนท้ายซึ่งทำให้เขาไม่สบายใจอย่างยิ่ง สมควรที่จะเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการนาวิกโยธินที่มีอำนาจการต่อสู้สูงสุดและคุณไม่สามารถมองมันด้วยตาเดียวกับรองผู้บัญชาการทหารเรือเหล่านั้น แต่คุณมีร่างกายที่ใหญ่โตและการกระทำของคุณก็ว่องไวมากมันมากไปหน่อยเซนโกคุ แต่เนื่องจากคุณเพิ่งให้มันฉันตบฉันแล้วตอนนี้คุณยังสามารถรับฉันโอเปเรชังได้ ได้รับคำสั่งแล้วบอส ระบบเปิดตัว เอ็กซ์ บี ยู อาร์ เอ็น อี อาร์ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทันทีที่ร่างที่ถอยกลับมีเสถียรภาพในอากาศจิออโต้ได้ชี้มือไปข้างหลังเขาแล้วและเปลวไฟที่อ่อนนุ่มก็ถูกปล่อยออกมาในวงกว้างและความแรงของความดันก็ถูกปรับตามเสียงในหูของเขา อีกมือหนึ่งกำหมัดไว้ข้างหน้าเขา และแก๊งเจี้ยนรวมตัวกันเร็วขึ้นกว่าเดิมทุกครั้งจิออโต้รู้ดีว่าเขากำลังเผชิญกับคู่ต่อสู้แบบไหน และเซนโกคุจะไม่มีวันยอมแพ้เขามีเวลาสะสมพลังงานมากเกินไป แม้ว่าจะทำให้การอักเสบของทั้งสองฝ่ายไม่เสถียรเขาก็ต้องคว้าทุกนาทีและทุกวินาที ศูนย์สำหรับดอกไม้ หยุดนะคุณเซนโกคุ การเคลื่อนไหวนั้นทรงพลังมากจนฉันไม่สามารถต้านทานมันด้วยกำลังทั้งหมดที่มีมาก่อน ในขั้นต้นคิซารุกำลังต่อสู้กับฟรานแต่ในมุมของการมองเห็นของเขาเพิ่งเห็นเปลวไฟที่แผ่วเบาออกมาอย่างมโหฬารการมองเห็นเพียงเล็กน้อยนั้นทำให้เขาเข้าใจความคิดของจิออโต้ แม้กระทั่งตอนนี้เขามีความกลัวที่เออระเหยเกี่ยวกับ เอ็กซ์ บี ยู อาร์ เอ็น อี อาร์ คูซาน เซนโกคุยังรู้สึกถึงพลังที่มีอยู่ในการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ และตะโกนทันทีและในขณะเดียวกันพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าสีทองก็ยกขึ้นสูงอีกครั้ง ดอกจัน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 ศูนย์ หากเป็น เอ็กซ์ บี ยู อาร์ เอ็น อี อาร์ ปกติและเซนโกคุและอาโอคิจิก็มีเวลามากพอที่จะตอบโต้แต่คราวนี้จิออโต้ไม่ได้ตั้งใจจะให้เวลาตอบสนองกับทุกคนแม้แต่ตัวเขาเอง สายเกินไปแล้วพลเรือเอกเซนโกคุ เอ็กซ์เบิร์นแอร์ ขณะที่เสียงของจิออโต้ตกลงไปมือก็กำหมัดออกอย่างรวดเร็วและเหยียดออกไปข้างหน้าเปลวเพลิงของแก๊งที่รวมตัวกันก่อนที่จะเอียงออกไปในขณะนี้และเปลวเพลิงบนท้องฟ้าก็ปกคลุมทุกสิ่งในวิสัยทัศน์ของจิออโต้ในชั่วพริบตาข้างหน้า พื้นที่ดูเหมือนจะสั่นสะเทือนภายใต้แรงนี้ และพลังนี้ก็พุ่งเข้าหาเซนโกคุและอาโอคิจิด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก นี่เคล็ดลับนี้คืออะไร อาโอคิจิกตะลึงในขณะนั้นเขาเคยเห็นเลเซอร์ของคิซารุแล้วแต่ผลกระทบของไฟที่ตายแล้วในตอนนี้นั้นแข็งแกร่งกว่าเลเซอร์ของคิซารุอย่างเห็นได้ชัดลมหายใจ ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าทำไมคิซารุถึงพ่ายแพ้อย่างถี่ถ้วนในการต่อสู้ครั้งนั้นที่ซาบาโอดีอาคิเปลาโกและถึงกับยอมจ่ายเงินค่าอาวุธเขาคิดว่าเขาถูกโจมตีด้วยการเคลื่อนไหวนี้ อย่าตื่นตระหนกคูซานพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสกัดกั้นการโจมตีนี้ ผลกระทบของพระพุทธเจ้า หลังจากดื่มหนักรัศมีสีขาวก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือสีทองที่ยกขึ้นของเซนโกคุจากนั้นเขาก็ยิงคลื่นกระแทกไปข้างหน้า และอาโอคิจิที่ตอบสนองก็ไม่ลังเลที่จะใช้ทักษะของเขาปากไก่ฟ้าพายุน้ำแข็ง แล้ว บูม อยู่